ไหนพาไปดูร่องแบงค์
ฮะ
ควรพาไปดูรถร่อง
แล้วล่องอะไรวะ
ถือไป
ล่องเลย
ถือไปถ่าย
อาจารย์ตัวเอง เฮ้ย อย่าลงนะไอ้ปอน
โอ้รถล่อง
เฮ้ยอย่าลงช่องนะ
เฮ้ย จำได้ดิ
เจอเพื่อนเก่า
เฮ้ย
ปอนเจอเพื่อน
เฮ้ย จำได้จำได้จำได้
จบไหมปวชจบป
เฮ้ยจบดิ ไอ้กูเรียนยังเชื่อมไอ้เรียนยังเชื่อมนี่จังกลแม่ สวัสดีครับผมแบงค์เล็กตัวน้อยแล้วก็สวัสดีเด็กแว้นทุกๆคนด้วยนะครับโอ้ห่างหายไปนานนะทุกคนนะ ตอนนี้เราเอา
นี่เราเจอทีเด็ด
ทีเด็ดเลย
ทีเด็ดมาจาก เขาใหญ่หรือปากช่องเนี่ยตรงนี้นี่คันสีน้ำเงินนะเดินไปดูเลยชี้ช่องให้แล้วเดินไปดูเลย
ทำไมเขามาไกลยังอะ
เดินไปดูเลยเจ้าของใส่หมวกไอรอนแมน
สวัสดีครับ
โอ้ยของมาแจกด้วย
ทำไมมาไกลยังอะ ทำไมมาไกลยังอะพี่
ขี่รถเล่นพี่
ใช่เหรอเหงาว่างั้น
ใช่ครับ เหงา
เหงาเนี่ยคนเหงาจะเป็นอย่างนี้นะมาจากไหนนะไม่ได้
อยู่เขาใหญ่ครับ
เขาใหญ่อะ
ครับผม
ถ้าเขาไม่รักอะ
ก็กลับมารักตัวเองดี
หาใหม่พี่
นี่
กว่าพี่
ถ้าเขาไม่รักก็กลับมารักตัวเองถูกต้องแล้วใช่ไหม
เชียบ ใช่ครับพี่
ถ้าเขาไม่รักก็ต้องกลับมารักตัวเองไม่ใช่ทำร้ายตัวเองป่ะ
ใช่ครับ
ถ้าทำร้ายตัวเองอะเขาไม่รักเราเลย
ก็เจ็บเขาก็ไม่รักเราอีก
เออโหต้องแบบไหนเนี่ย
ใช่พี่ เออ
เพิ่งมาถึงเลยเนี่ย
เพิ่งมาถึงครับ
ตื่นสายว่างั้น
โอ้โหไม่ตายแล้วพี่รถไม่แรงตามเขาไม่ทัน
โอ้โหบอกแล้วรถไม่แรงรถแรงทุกคันเนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะขี่เร็วหรือเปล่าแค่นั้นเอง
เออ ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมของฝาก
โอเคพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
เดินทางปลอดภัยนะ
ครับผมมีแค่นี้เหรอพี่
ฮะ
มีแค่นี้เหรอ
มีแค่นี้แหละ
โอ้โหอ้าว
มีไหม
สติ๊กเกอร์มีไหม
ติ๊กเกอร์ไม่ได้มาเลยไม่ได้ทำอะไรเลยใช่
แล้วพี่ไปไหนต่อครับเข้าข้างใน
เข้าข้างในเลยเขื่อน
ในเขื่อน
<coughs> ขุนด่านเลยเขื่อนนู่นน่ะ
โอเคครับ
นู่นน่ะบ้านนู่นเลยอ่ะ
โอเค
โอเค
เขื่อนทางนี้นะพี่
โอ้ย
เขื่อนทางนี้
นะวันนี้มากี่คัน นะ
10
ไม่ต้องนับดีกว่า
ประมาณ10กว่าคันพี่
ประมาณ10
ครับผม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เลย10แล้วเนี่ย
เลย10กว่าคันไงพี่
อยู่ตรงนี้10ยกขึ้นรถอีก20พี่
พาน้องๆมาเที่ยว
ครับผม
อ๋อพาน้องๆมาเที่ยวนะ
ครับผม
มาจากปากช่อง
ใช่ครับปากช่องเขาใหญ่
โอ้ก็ถามว่าไกลไหมก็มันก็ไกลอยู่นะ
ก็
พอได้
ร้อยกว่าโล
เจอพ่อบ้างไหม
ประมาณ100กว่าโล หลบมาแล้วพี่
อ๋อลงมาแล้ว
ครับผม
เฮ้ยเราอย่าไปเรียกพ่อนะเพราะว่าเขาไม่ได้เอากับแม่เรานะ
<laughs>
ใช่ไหม
เขาเผื่อเขาแอบแซบทำไงพี่
เฮ้ย
พี่
แอบแซบว่าทำไงอ่ะทำใจดิ โอ้ก็เดินทางปลอดภัยนะสวัสดีครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้าง
ร้อนไม่ไหว
ฮะ
บวชให้เมียแน่
เขาว่าอะไรลื่นๆต้องยกขึ้นเหรอ
ไม่ใช่
ลื่นเหรอ
พี่บวชให้เมียผม
ลื่นเหรอ
คัดตั้งแต่น้ำไม่อาบแล้วเราเข้าใจหรอก
มันนานแล้วนะ
พี่บวชให้เมีย
ไม่แรงแต่แซ่บ
เดี๋ยว
หิวเหรอ ทำไมไฟเป็นไง
โอเคเพื่อนเดี๋ยวผมกลับไปเดี๋ยวผมไปหา โอเคเพื่อน
พี่
โอเคเพื่อนรักเจอกัน
ไหนรถล่อง
เดี๋ยวเจอกัน
ไหนพาไปดูล่องแบงค์
ฮะ
ควรพาไปดูรถล่อง
รถล่องอะไรวะ
ถือ
ล่องเลย
ถือ
ใจ ตัวเอง เฮ้ย อย่าลงนะ
โอ้รถล่อง
อย่าลงช่องนะ
ที่กูเห็นอะไรกูเห็นตูดใช่ไหม
โอ้รถล่องอ๋อเดี๋ยวนี้รถล่องก็เหรอ โอ้โหชิบหายแล้วรถล่อง อ๋อเขามีแต่รถสองแถวนี่รถล่อง ตัวล่องมาถึงนี่เลยอ่ะ กูแบบไหนเนี่ย
ไอ้เป๊กระแวงละไอ้เป๊กระแวง
โอ้รถล่อง
แล้วตำรวจเยอะมากตำรวจเยอะ
กี่ด่านพี่เจอมากี่ด่าน
2-3 ด่าน
เยอะจริง
เยอะมาก ไหนพาไปดูตัวแรงดิป่ะ
ตัวแรง จอดอยู่ข้างหน้าหมดเลย
ไหนรถแรงอยู่ไหน
เดินไปดิ
รถอยู่ไหน
คัดลื่น
ก็ ยังไม่ทันลงเลยเรือหลุดแหละ
เรือนะ
รออะไรอ่ะ
เรือนะ
เรือหลุด
แรงจัดสตาร์ทเรือหลุด
ล่องเหรอ
ยกลงปุ๊บเรือหลุดปั๊บเลย
และขันไม่ดีเหรอเรือหลุดเหรอ
ตอนแรกมาไม่แน่นมั้งพี่ โอ้โหตื่นกันมาก็รีบมาเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
เรือนนะเว้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เอาไม่เห็นมอส อยู่ไหนอะ ไปหาดิไปถือ มอสรอด้วย
เครื่องไม่โซ่เลย
ใช่เหรอ
เออ
ไหนอะฝั่งไหนอะ
ไป ไหน
ไหนอะ ไม่
<laughs> รถล่อง รถล่อง
ลองที
รถล่อง รถล่องรถล่อง
มาพวกปลา
รถล่อง
มากันเต็ม นู่นไปหาพี่ไปปั่นเลยแบงค์นี้
ใคร
ผมพาไปดิ ผมพาไปดิ
ไหน
อยู่นู่นเลยนะไอ้แบงค์ถอดเสื้ออยู่นะไอ้โฟก
ไหน
นู่นน่ะมันยืนอยู่น่ะเออ
ไหน
เสื้อไม่มีใส่
เฮ้ย
เสื้อมีใส่เหรอ
ไม่มีเลยร้อนเนี่ย
ใส่เสื้อหน่อยดิ
พนมมากี่คันวันเนี้ย
ใช่30-40 คันน่ะ
แล้วมีการแบบรื้ออะไรกันบ้างไหมมีคันไหม
นี่ไงรถกูเลยน่ะ
ทำไมไม่
เป็นไรอ่ะ
เวทหลุดดิ
ได้ มึงไม่ใส่มาดีอ่ะ
ป่วยใครจะไปรู้
เฮ้ย แบบไหนเนี่ย
ไหนแบบไหน ไม่เอาไม่เอาไม่ได้ไม่ได้กูไม่เติม
กูไม่บอกเมียมึง
เฮ้ย จำได้ดิ
เจอเพื่อนเก่า บอสเจอเพื่อนเก่า
จำได้จำได้จำได้
จบไหมปวชจบป
เฮ้ยจบดิ ไอ้กูเรียนยังเชื่อมไอ้เรียนยังเชื่อมนี่จังกลนะ อาเจ้าแต่เจ้าฮั่นน่ะ
เรียนอยู่ใต้เนี่ย
ทำไมอ่ะไปเป็น คนใต้แล้วเหรอ โอ้ ทำไมไปขับเรืออยู่ใต้แล้วอ่ะกินง้อก่อนเพื่อน เอาเหรอ
ถ่ายคอนเทนต์มาเนี่ย
เป็นโอ้โห ทีเนี้ยกูได้เยอะเลยกูบอกได้เลย
ดีสักพักไอ้เฮียแบงค์รั่ว อยาก
เดี๋ยวเขาหลงเลยรั่วเลย
รั่วเดี๋ยวรั่ว
เดี๋ยวโดนเขาหลงเลยรั่ว
โอ้เจอเพื่อนเก่า
เดี๋ยวไปเกิด